สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนค่ะมาพ่อหน้าพ่อตากันนะพี่น้องเนาะโดนๆจักได้ลงให้เทื่อนึงเด้อพี่น้องได้ฟังเพลงไปนำเนาะ อ้าวยกให้เบิ่งเลยค่ะพี่น้อง
ยิ้มทั้งน้ำตากราบแม่นางน้อง ท่านยังอาทรปล่อยน้องทั้งทีม สมคำวอนต่างมีรอยยิ้ม ลูกหลานทั้งทีมกราบแม่นางนอนตื่นเถิดหนา ลูกหลานมาแอวอ่อน
พี่น้องแคปเอาเลยเด้อค่ะเด้อแคปหน้าจอเลยจ้า
ต่างดีใจ ที่เจ้าแม่ใจอ่อน สมคำวอน
ปู่ 388 จ้า
เจ้าแม่สงสารปล่อยออกมา ขอบคุณครูบาบุญชุ่มทั่วไทย หน่วยงานกู้ภัยดำน้ำตามหา
พ่อคำอุบลค่ะพี่น้อง
ทั้งสื่อมวลชนหน่วยงานอาสา ขอบคุณผู้ว่าคุณหมอทุกคนตำรวจ
พ่อคำอุบลเด้อจ้า
ทหารช่วยเต็มใจ ไม่บ่น ขอบคุณเมืองนอกเมืองไทยทุกคน ลุ้นทุกคนเป็นกำลังใจให้ประจำ กราบขอบคุณเจ้าแม่นางนอน ที่ปล่อยทีมวอน13 คนจากถ้ำ ลูกขอพรเจ้าแม่หนุนนำอุ้มชูช่วยค้ำให้โด่งดังก้าวหน้า สิ่งผิดพลาดไปเจ้าแม่อภัยลูกหลานด้วยนะ ลูกขอขอบคุณเจ้าแม่นางนอนขอขมา
แคปเอาเลยจ้า
ยกโทษให้ทีมหมูป่า นอนกินน้ำตา9 วันรอคอย
ขอบารมีพระเจ้าอยู่หัว
สั่งตามหาตัวไม่เจออย่าถอย
อันนี้สูตรสาวดำนะจ้า 6078จ้า
อาสาสมัครช่วยเหลือเต็มร้อย สั่งลุยทำดอยดูดน้ำเจาะเขา ต่างก็ลุ้นน้ำตาซึมคลอเบ้า ข่าวตามเจอทั่วเมืองไทยหายเศร้า หมูป่าดีใจไม่เบามา เป็นหมู่บ้านต่อไป ทุกคนก็แสนดีใจ ขอบคุณเจ้าแม่นางนอน ชาวไทยอาลัยอาวรณ์หน่วยซิวช่วยเหลือ ที่จากไป กราบขอบคุณเจ้าแม่นางนอน
แคปเอาเลยนะคะ
ที่ปล่อยทีมบอล13 คนจากถ้ำ ลูกขอพรเจ้าแม่หนุนนำ
อุ้มชูช่วยค้ำให้โด่งดังก้าวหน้า
สิ่งผิดพลาดไปเจ้าแม่อภัยลูกหลานด้วยนะ
ตะละละตะตะ
ลูกขอขอบคุณเจ้าแม่นางนอนน้อมขอขมา ยกโทษให้ทีมหมูป่า นอนกินน้ำตา9 วันรอคอย ขอบารมีพระเจ้าอยู่หั
ปูไม่ค่ะ
ว สั่งตามหาตัวไม่เจออย่าถอย อาสาสมัครช่วยเหลือเต็มร้อย สั่งลุยทำดอยดูดน้ำเจาะเขา
ต่างก็ลุ้น น้ำตาซึมคลอเบ้า ข่าวตามเจอทั่วเมืองไทยหายเศร้า หมูป่าดีใจไม่เบามาเป็นหมู่บ้านต่อไป ทุกคนก็แสนดีใจขอบคุณเจ้าแม่นางนอน
ชาวไทยอาลัยอาวรณ์หน่วยซิวช่วยเหลือ ที่จากไป
ฟังผ่านไปเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณเจ้าแม่นางนอนค่ะพี่น้อง เอาบัดนี้ เพิ่นบอกว่าให้สาวดำลำแนวซั่นนะ เอาบัดนี้สิได้เลี้ยงเป้งลงลำวงลำฟิตเช็คบินจะวินแล้วแนวของน้อยจนใจผู้สิแบงแล้วพแนงจังลมจมเขาบอนนอนรอบไม่ถอนละจังคอยเจอกันละมันเพลงเด็ดละฮิตชายหญิงพร้อมวงยังหลอมขอนำไว้เด้อ เด้อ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 ใจเด้อเด้อใจเด้อเด้อเด้อชายเด้อ เพิ่นว่าให้รับแน่ซั่น บาดนี้ก็มาเป็นสูตรสาวดำเด้อพี่น้องแคปเอาเด้อจ้า เพิ่นว่าให้สาวดำฮ้องหมอลำให้ฟังแหน่ <laughs> บ่ได้ลำโดนแล้วแหมพี่น้องเนาะนางก็แต่งเองค่ะหมอลำซิ่ง ผัวเป็นไห้ ผู้ชายนี่ร้ายจริงๆผู้ชายนี่ร้ายจริงๆชอบว่าผู้หญิงให้เสื่อมเสียชอบบ่นชอบด่าว่าเมียชอบบ่นชอบด่าว่าเมียว่ากันให้เสียพูดจากกลอกกลิ้งปากร้ายเสียจริงแท้หนอผู้ชายผู้ชายมันน่าอับอายผู้ชายกะล่อนสุดแสนอ่อนซอนผู้ชายอย่างคุณ กะจังว่าศูนย์ลายเดกะจังว่าสัง สังเดผัวพาเพ่บ่เอาใจใส่ ว่าเฮานี่ไปขี่รถเที่ยวซิงเที่ยวซิงเด้อนี่แม่นเที่ยวซิงคันตาสิงใส่ผู้ชายน้อง เว้าเป็นตานายตานายโอ้ยเด้น้อใจเอ้ย นั่งแต่งเองกับพี่น้อง ม้วนม้วนเพลงแต่งหลายก่อนอยู่แต่งลำซิ่งน่ะ บ่ได้ฮ้องโดนแล้วเนาะบ่ได้ฮ้องโดนแล้ว เฮ้ ขอบคุณแฟนๆที่เป็นแรงใจ ช่วยเชียร์หนูให้มีโอกาสดัง เฮ้ ยมันละประมาณ10กว่า ประมาณ20ก่อนนี่แหละตั้งแต่นางแต่งเองลำซิ่งเดี๋ยวนางสิไป หาคนหาพ่อแล้วนางสิมาซ้อมเลยมาฮ้องให้พี่น้องฟังเพิ่นว่าอยากให้เจนจิตลำให้ฟังแหน่ว่าซั่น <laughs> เอามีหลายอยู่ก็มันจำบ่ได้เนาะเพราะว่าคันเฮาบ่ว่าสิเป็นหยังล่ะคันเฮาบ่ค่อยได้ร้องบ่ค่อยได้ทวนเนาะมันบ่แม่นยุคของสมัยบ่แม่นยุคลำซิ่งก็เลยบ่ได้ฮ้องโดนเนาะ ชุดไอ้ชุดหยังก็ชื่อชุดมันชื่อชุด อิหยังน่ะ อิหยังนะอันผัวเป็นไห้ชื่อชุดผัวเป็นไห้ค่ะเอาบัดนี้มาดูชุดเด่น5ตัวบนค่ะชุดเด่น5ตัวบนเด้อพี่น้องเด้ออันนี้สูตรที่1ค่ะ สูตรที่1ค่ะเอาแคปไว้เลยจ้าแคปไว้เลยนะคะ พูดถึงงานการร้องการรำอีหยังนี่นางรำได้ทุกอย่างเด้พี่น้องอย่าลำเพลินลำเดินลำเตยลำซิ่งลำผู้ไทยลำตังหวายลำสีทันดอน อาจารย์สุมทุ่มไพลิมเมืองผู้เพิ่นไอ้ปั้นนางขึ้นมานี่เพิ่น แต่งให้สอนให้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่านางสิเป็นคนสอนง่ายนะจำง่ายค่ะจำได้ ตั้งแต่ลิเกนางก็ได้เด้พี่น้องแต่ว่าหั้น จั่งใดล่ะมัน บริษัทเพิ่นก็คือว่าน่ะเนาะศิลปินหลายคน คันเพิ่นสิเคลียร์นางเพิ่นก็ขัดใจอีกผู้หนึ่งจั่งซี้นะ เพิ่นก็ต้องเอาผู้ที่ มีหน้าที่ช่วยเหลือเพิ่นทางบริษัทอย่างหลายนั่นล่ะ ไอ้เฮานี่มันเฮ็ดเล่นคอมเล่นหยังบ่เป็นเนาะการเรียนก็น้อยศึกษาก็น้อยก็เลย ตกอันดับไป <laughs> นี่พ่อปู่ศรีสุโธค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นนำกรรมที่เฮาทำมาเนาะ กรรมเฮาเฮ็ดมากรรมดีเฮาก็เฮ็ดกรรมชั่วเฮาก็เฮ็ดฮอดยามกรรมดีอิหยังอิหยังก็ดีหมดฮอดยามกรรมชั่วแม่นเฮ็ดหยังดีก็บ่ดีพี่น้องเอ้า เป็นทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นเรื่องธรรมดาเป็นกฎแห่งกรรมเป็นเรื่องของชีวิตของคนเราจะต้องเดินตามพรหมลิขิตเนาะพี่น้องเนาะ ปู่เสาล่าพี่น้องนี่เด้อพี่น้องแคปไว้เด้อจ้าเด้อแคปไว้เด้ออีพ่ออีแม่เอ้ย ให้ฟังเพลงม่วนๆก็สิถูกใจแล้วล่ะเนาะ เอ้า มีหยังล่ะบัดนี้ อ๋อ พี่น้องเพิ่นมีคอมเมนต์มาว่าอยากฟังเพลงแหล่ แหล่ชีวิตจริงจิตพรทวีฟังยามใดน้ำตาไหลยามนั้นเลาว่า อย่าว่าแต่ FC น้ำตาไหลเนาะสาวดำก็เป็น 2-3 มื้อจั่งร้องได้มันเป็นเพลงชีวิตจริงร้องแล้วมันก็สะเทือนใจเจ้าของเนาะ เฮาบ่ทันได้ปลงได้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าซุมื้อนี้ปลงได้แล้วก็บ่ไห้แล้วพี่น้อง เพราะว่าทุกคนเกิดมาเป็นหยังเฮาจั่งได้เกิดก็ญ้อนว่าเฮามีกรรมเฮาจั่งได้เกิด ถ้าเฮาบ่มีกรรมเฮาบ่ได้เกิดก็เพราะว่าบ่ได้เกิดมาชดใช้กรรมเดะที่เฮาเกิดมาแม้นสิรวยสิจนก็ตามสิขาวสิดำสิร้ายผู้ดี ร่ำรวยทรัพย์สมบัติเพชรทองเต็มโตอยู่ก็ตามเต็มบ้านอยู่ก็ช่าง ก็ได้เกิดมาอย่าคิดว่าบ่มีกรรมพี่น้องถ้าไม่มีกรรมไม่ได้เกิดเด้อพี่น้องเด้อ อ้าวใหม่ล่าสุดค่ะแม่ย่าศรีดาจันทร์เพิ่นได้ให้มาเมื่อคืนนี้เด้อพี่น้อง803ไอ้73ค่ะถึกตาต้องใจแน่บ่พี่น้องเอาไอ้สองตัวส่วนหมู่นี้นะก็กลับให้แล้วเนาะเอาขอทุกท่านโชคดีเด้อพี่น้อง อันนี้เลขปู่ย่าเฮาเนาะพี่น้องเนาะเลขสวนธรรมเลขปู่ย่าเฮาจ้ะ ขอทุกท่านโชคดีร่ำรวยร่ำรวยถึงวันนี้เด้อพี่น้อง เอา <laughs>